โอเค อ่า มันมี patch เนาะ patch สี่จุดศูนย์ นะครับ ของ Space Marine สอง นะ ซึ่งเข้าเมื่อวานนะครับ ผมก็มัวแต่ไปลองเล่นเนาะ อ่า ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับว่า patch มันมายังไงบ้าง ซึ่งมันคือ New Content for Operation นะครับ ซึ่ง โอเค หลักๆก็คือมันก็คือเป็น patch ด่านใหม่นั่นเองนะครับ เพิ่ม เพิ่มด่านใหม่นะครับ แต่ว่า อ่า ซึ่งเอาจริงเนี่ย มาเร็วกว่าที่คิดไว้เนาะ ตอนแรกผมก็นึกว่ามาแบบมาสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้ซีซั่นสองนี่คือออกออกวิดีโอบอกคอนเทนต์ด่านใหม่มาแล้ว พอวันรุ่งขึ้นก็ <laughs> อ่า patch ก็ลงเลยนะครับ ครับผม ซึ่งอ่าสำหรับคลิปนี้เนี่ย จะมาอ่านด้วยว่าก็คือนอกจากคอนเทนต์ด่านใหม่เนี่ย มันมีการปรับอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยปรับ balance ปรับ nerf ปรับ buff อะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของระดับความยากใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นก็อาจจะมาอ่านให้ฟังกันนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยพอพอจะรู้อยู่บ้างแล้วแหละ เพราะว่าเมื่อคืนก็เล่นเล่นไปเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าอามามาสรุปให้ฟังกันนะครับ โอเคหวัดดี Space Marine นะครับ New Content อ่า ทีนี้มาครับ หลักๆเลย ด่านใหม่ครับ Operation ใหม่ Termination ครับผม ก็อ่าถ้าภาษาไทยก็ถอนรากถอนโคนเนาะ ซึ่ง โอเคดะก็ไม่มีอะไรมากด่านใหม่อยู่ในคาดาคู แล้วก็จะมีอ่าไอตัว Hierophant Bio Titan เนี่ยนะครับ ซึ่งหลายคนก็น่าจะได้ไปลองเล่นกันมาแล้วล่ะนะ ถ้ายังตามเกมนี้อยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มด่านใหม่ แล้วก็นี่ Lethal Difficulty ครับผม ซึ่งอ่าเขาบอกว่า Lethal Difficulty ระดับความยากระดับ ห้า ซึ่งยากที่สุดในตอนนี้ครับผม แล้วระดับนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าลังกระสุนครับ จากที่เติมได้ไม่จำกัดก็จะเติมได้จำกัดครั้งและต่อคนนะครับ แล้วก็ศัตรูระดับ Major Risk ครับ สามารถที่จะ Enrage ได้ แล้วก็มันก็จะตีแรงขึ้น อึดขึ้นครับผม ถ้าคุณไปเล่นคุณก็จะเห็นว่า เออศัตรู Major Risk บางทีมันจะมีแบบเป็นหัวแดงๆขึ้นนะครับ แบบนั้นก็คือ Enrage ครับผม มันก็จะอึดขึ้นตีแรงขึ้นครับ นี่อันนี้สำคัญเลย Armor Restore from Finisher นะครับ จะเกิดขึ้นได้เฉพาะถ้าคุณอยู่ใกล้ เพื่อนเท่านั้นครับผม คุณต้องอยู่ใกล้เพื่อนครับ คุณถึงจะ regen เกราะได้ครับ อันนี้เป็นอันที่ สำคัญมากๆนะครับ มันทำให้ยากขึ้นมากๆเลยครับผม เพราะว่า ระยะมันใกล้มากอ่ะ ห่างกันนิดเดียวก็ไม่ได้เกราะแล้วอ่ะ มันโห มันทำ มันทำให้เล่นยากขึ้นมากครับ ตรงนี้เป็น เป็นอันที่หลายคนไม่ชอบนะ เออ ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่ค่อยชอบ เออ หรือ หรือถ้ามึงจะเอาจริงๆ มึงปรับเพิ่มระยะหน่อยก็ได้อ่ะ เออ ไม่รู้สิ อัน อันนี้ประเด็นเลย ประเด็นเลย อันนี้นะครับ นี่ แล้วก็เขาบอกว่าอะไร ถ้าคุณเอาชนะระดับความยาก Lethal ได้ คุณจะได้ New Cosmetic ซึ่งมีคนไปเห็นแล้วมันเป็นสติกเกอร์ใหม่ แต่ว่าเหมือนกับว่าตอนนี้มันจะบั๊กนะครับ <laughs> มันยังไปปลดล็อกไม่ได้ เอาแย่แล้ว <laughs> คือพูดตรงๆเลยครับ ระดับความยากเนี้ย คนกำลังบ่นกันเยอะเลย นะครับ ใน Reddit ในบอร์ดของ Steam หรือแม้กระทั่งในกลุ่มไทยก็ตาม นะครับ คนกำลังบ่นกันเยอะว่ามันยากเกินไปนะครับ คือ <laughs> คือ อ่าเหมือนตอนแรก ตอนแรกบอกว่า โอ้เกมนี้ง่ายๆไง ใครอยากยากไป Helldiver ตอนนี้กลับกันแล้ว Helldiver เขา Helldiver เขา buff ปืน มาเยอะแล้วนะครับ แต่ว่า เกมนี้เนี่ยกลายเป็นยากเกินไปแทนนะครับ คนกำลังบ่นกันอยู่นะ ซึ่งคือถ้าถามความคิดเห็นของผมเนี่ย เออ อ่า คือผม ผมแอบ กลางๆนิดนึง แต่ผมก็ไปในทางว่า ผมคิดว่าก็น่าจะปรับ balance จริงๆแหละครับ ครับผม ก็ อ่า อย่างน้อยเนี่ย เพิ่มระยะ Battle Restore Battle Brother เนี่ยหน่อย ครับผม ให้แบบให้อยู่ไกลกันได้นิดนึงอ่ะ จะ ให้มันได้เกราะหน่อยอะไรประมาณนี้ ครับผม เออใช่แล้วก็ตอนเนี้ย ไอ้พวกศัตรู Extremist อ่ะ ไอ้พวกตัวพิเศษอ่ะ มันเกิดได้ทีละหลายตัวแล้วนะโอ้ยบางทีคุณเจอ Ravener ทีหนึ่งสามตัวอะไรเงี้ย แบบโอ้ <laughs> ยากยากยากจริง แบบนั้นนะครับ อยู่ดีๆก็มาพันแข้งพันขา นู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยโอ้มันยากมันยากครับผม เพราะฉะนั้น คือผมก็รู้สึกว่า เออ ทำทำระดับความยาก คือผมเป็นคนที่ อ่ะ มันเป็นระดับความยากที่ยากที่สุดอะเออ คุณจะทำมายากๆก็ไม่อะไร แต่อันเนี้ยมัน มันน่ารำคาญด้วยอ่ะ ไอ้ ไอ้ต้องอยู่ใกล้กันแล้วต้อง regen เกราะเนี่ย บางที บางทีเรา เราเล่นกับเราสุ่มเจอเพื่อนเงี้ย ไม่ได้คุยกันเงี้ย โอ้ บางที เป็นเรื่องเลยเออแล้วเกมพวกนี้เราก็บางทีมันก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนตลอดนะครับ บางทีสุ่มไปเจอพี่จีนอะไรเงี้ยเขาไม่ได้อยากจะคุยภาษาอังกฤษกับเรา <laughs> อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เออ อ่ะ มันมันมันทำให้ มันทำให้เล่นยากน่ารำคาญอ่ะผมรู้สึกว่าน่าปรับน่าปรับครับผม โอเค คือให้ให้มันง่ายลงมาหน่อยก็ได้ แต่ก็ไม่ไม่ต้องว่าแบบง่ายเกินไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคนบ่นง่ายเกินไปอีกอะไรเงี้ยอืม โอเค เพิ่ม photo mode ใน Operation แต่ว่า ต้องเล่นโซโล่เท่านั้นอ่าฮะ แล้วก็ อ่า character ทุกคนสามารถที่จะตามครับ มองตามกล้องได้ เออ ก็ดีนะ เพราะว่าผมเคยพิ ผมเคยพยายาม photo mode ใน Operation มัน มันมันไม่ได้นะครับ ก็เขาก็เพิ่มมาแล้วครับผม อ่า gameplay และ balancing อ่า มีการปรับ balance ครับผม นี่ เขาบอกว่ามี Archetype อ่า Perfect Parry Window นะครับ ถ้าเป็นอาวุธประดาบนะครับ กับอาวุธสมดุล เขาบอกว่า Perfect Parry Window เท่ากัน นะครับ แต่ว่า มันจะเริ่มจาก เฟรมแรกของ Parry Animation ประดาบก็ยัง Parry ง่ายกว่า แต่ว่า เอาง่ายๆก็คือ Parry Window มันแคบลง นั่นแหละครับ แล้วก็ มี melee perk ครับ อือฮึ ก็พวก Power Fist Combat Knife Chain Sword นะครับ Charge Attack Perk ก็เพิ่ม damage มากขึ้นมากขึ้นอีกนะครับ Power Fist ก็คือถึงแม้ว่าจะ buff มาคนก็ไม่ค่อยเล่นกันเอา buff buff เข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับผม Auspex Scan ลด <laughs> ลดเดมาลดโบนัส damage ต่อบอส <laughs> ลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์โหลดเยอะเลยนะ <laughs> โอ้ โอ้พระเจ้า <laughs> นะครับ อืมนี่นี่ nerf คนเล่นนะ เออ มัน ระดับความยากยากสุดแล้วมัน nerf คนเล่นด้วยนะเนี่ยนั่นแหละคนคนกำลังบ่นกันอยู่เยอะเลย นะครับ ใน <laughs> บอกว่าแบบมึงมึงจะเป็น Helldiver เหรอ มึง มึง nerf คนเล่นแล้ว buff buff ศัตรูเนี่ย อะไรยังไงนะครับ Melta Charge damage ต่อบอส ลดลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาเอาเข้าไป นะครับโหลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไร ทำไมลดเยอะขนาดนี้บ้าแล้วนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็อ่า enemy spawn นะครับ ก็คือ อ่านี่ อ่าการ spawn แบบ idle ก็ได้รับการปรับ แต่ไม่ไม่ไม่บอกว่าปรับอะไรนะครับผม แล้วก็อ่า enemy variety ก็คือความหลากหลายของศัตรูเนี่ย ใน wave ต่างๆ เนี่ย ก็จะสุ่มน้อยลงนะครับ ภายในภายใน wave เนี่ยศัตรูจะไม่ค่อยสุ่มกันเท่าไหร่ แต่ว่าศัตรูแต่ละ wave เนี่ยมันจะต่างกันมากขึ้น โอเค นี่แล้วก็ศัตรู Extremist ครับ สามารถที่จะ spawn พร้อมกับศัตรูตัวอื่นๆได้แล้ว ใช่ Extremist หนึ่ง มามาทีละหลายตัวได้ แล้วบางทีมันมาพร้อม wave ด้วยนะครับ มาก็มาพร้อมศัตรูธรรมดาเนี่ยแหละโอ้ยากขึ้นยากขึ้นครับผม ระดับความยากครับ อ่า อันนี้ยากสุดในตอนนี้คือ Lethal เนาะ ส่วน Ruthless ก็คือระดับ สี่ นะครับ ที่ผ่านมา ระดับ สี่ ก็ Ammo Crate เติมกระสุนมีจำกัดเหมือนเดิมนะครับ Ruthless ลดเกราะของผู้เล่นก็คือผู้เล่นรับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ระดับ สี่ นะ อืม อ่า อันนี้ระดับ สาม ครับ ลดเกราะผู้เล่น สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหระดับ สี่ กับ สาม ก็ยากขึ้นนะ ไม่ใช่ไม่ยากแค่ระดับ ห้า นะ โอ้ยากจริงครับผม นี่แล้วนี่ มีโน้ตมาจาก Developer ด้วยสรุปก็คือเขาบอกว่าใน patch สามเนี่ยมีคนบ่นว่า Operation มันง่ายเกินไปเยอะ เพราะฉะนั้นกูจัดไป <laughs> จัดไปเลยนะครับ <laughs> พอ patch สี่นี่คือยากเลยครับผม และตอนนี้ก็ร้องระงมกันเลยนะครับ เต็มเต็ม Reddit เต็มเฟซเลยครับผม พี วี พี อ่ะฮะ Announcer Message เพิ่ม delay นะครับ มันก็จะมี Announcer Message ถี่น้อยลงนะครับอ่า starting animation ของ Grapnel Launcher สำหรับ Vanguard นะครับ ก็จะสั้นลงใน พี วี พี แล้วก็อ่าแก้บั๊ก Power Fist ใน พี วี พี ทำ damage มากเกินไปครับผม เอ ไอ นะครับศัตรูนะศัตรูอ่าปกติตอนตอน dodge เนี่ย มันจะอมตะ มันก็กลายเป็นกัน damage เยอะๆแทนนะครับ แล้วก็Rubric Marine ที่ถือปืน bolt gun นะครับ เขาบอกว่าลดระยะ teleport อันนี้ดีนะไอ้ไอ้พวกไอ้พวก Chaos Marine เนี่ยนะครับ ลดระยะ teleport อันอันนี้ถือว่าดีอยู่นะครับ มัน teleport สั้นลงดีแล้ว แต่ก่อนคืองงมากเลย แถมถ้าใครสังเกตจะเห็นว่าตอน teleport เดี๋ยวนี้มันมีแอนิเมชันที่ที่ชัดขึ้นแล้วนะครับ ว่ามัน teleport ไปทางไหน อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ถือว่าดีถือว่าดีครับผม เพิ่มสี customization สำหรับ Chaos นะครับ อันนี้เรื่อง customization เนาะ เออ เพิ่มเพิ่มสติกเกอร์สีเข้าไปนะครับ โอเค ขอขอสรุปสรุปแล้วกันมันไม่มีอะไรมากครับผม นี่ด่าน Vox Liberatus ด่าน ด่านนี้ก็ปรับนะครับ ก็คือ <laughs> อ่าจากเดิมเนี่ยที่เช็ค checkpoint มันจะเกิด มันจะมันจะนับ checkpoint เรื่อยๆ ในแต่ละ ในแต่ละโซนที่เราจะต้องไปยึดเนี่ยนะครับ ทีนี้เช็คทีนี้ checkpoint มันจะเป็น อ่ามันจะอยู่แค่ที่โซนสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ตายแบบเขาดาวเนี่ยไม่สามารถที่จะเกิดรัวๆได้แล้วนะครับ ต้องรอไป altar สุดท้ายเลยครับผม แก้ bug อะไรพวกนี้นี่ขออนุญาตไม่อ่านละกันนะครับ <laughs> โอเค ก็จากที่ได้ไปเล่นมานะครับ ก็ ด่าน ด่านสุดท้ายความรู้สึกต่อด่านสุดท้ายคือเฮ้ยสนุกดี นะครับ อ่าการไอช่วงสุดท้ายที่สู้ไททันเนี่ย ผมว่าผมว่าโอเคเลยนะครับทำมา ทำมาได้ดูตื่นเต้นอ่ะ เออ ดู ดูแบบอลังการอะไรเงี้ยการชี้เป้าเล็งไททันอะไรประมาณนี้เออสนุกสนุกครับผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบของด่านสุดท้ายคือ แสงเงาของมันผมรู้สึกว่า บางจุดมันมืดไปนิดนึงดูยากนะครับ อืม ส่วนระดับความยากยากสุดเนี่ย <laughs> ก็แอบแอบคิดว่ามันยากเกินไป นะครับ ปรับปรับบ้างอ่ะเออคือคือไม่ต้องเอาให้มันง่ายจนเกินไปก็ได้ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยปรับเถอะ อย่างน้อยเนี่ยไอระยะ restore เกราะเนี่ย เพิ่มระยะให้หน่อยเถอะนะครับ อืม ก็ นั่นละ ค่อยๆ ปรับกันไป ผมว่า ก็คนก็เดาๆกันนะ ว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็จะมี patch ปรับนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันละกันครับผม โอเค โอเคครับ ก็คงประมาณนี้นะกับ patch สี่จุดศูนย์ นี้นะครับ พวกคุณคิดยังไงกันมันง่ายเกินไปหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นยังไง หรือว่า โอ้ ไม่เป็นไร ผมชอบยากๆ อะไรประมาณนี้ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ กดไลค์กับ subscribe ไว้ได้นะ ถ้าคุณชอบนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ